สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์คณิตข้อ 4 ผมในการสอบชิงทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนต้องมีคะแนนตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ไทม์ที่ 85 ขึ้นไป ถ้าคะแนนสอบครั้งนี้การแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ย เลขคณิตเท่ากับ 80 คะแนน และค่าความแปรปรวนคะแนนเท่ากับ 9 และผู้ที่สอบข้อเขียนจะต้องมีคะแนนอย่างน้อยกี่คะแนนกำหนดตารางแสดงพื้นฐานเส้นโค้งปกติมาตรฐานดังนี้ ส่วนที่ผมจะใช้ผมเป็น z เท่ากับ xi ลบมิวส่วนด้วยซิกมาครับผม z เนี่ยเราจะได้มาจาก 1.04 ที่ได้มาจาก 85%นะผม ส่วนมิวเนี่ยเราจะได้มาจาก 80 คะแนนนะผม แล้วก็ซิกมาเนี่ยเราจะได้ 3 ผม เพราะว่า 9 เนี่ยมันเป็นยกกำลังสองและซิกมาธรรมดาเนี่ยมันได้แค่ 3ครับผม ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา 1.04 คูณกับ 3 ผมเราจะได้ค่าเท่ากับ 3.12 xi ลบ80 ต่อจากนั้นแล้วก็สลับค่าครับผม xi มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ 80 มาบวกกับ 3.12 เป็น 83.12 ผมจะได้เป็นคำตอบข้อ 2 ครับผม